ที สองกับ ที หนึ่ง เพียบแก้สมการโดยการกำจัด cos cos สามสิบของเราเป็นคูณใช่ไม่ใช่กำจัดมาเป็นหารงั้นเอามาหารทางฝั่งนี้ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมคะเบสงงไหมลูก อ่าไม่งงนะโอเคงั้นก็จะได้สมการของเราเป็น ที สองตัวเดียวโอเคไหมคะแล้วแก้สมการก็จะมีค่าเท่ากับ ที หนึ่ง cos หกสิบ เศษหนึ่งส่วนสองหารด้วย cos สามสิบคือรูทสามส่วนสองเปลี่ยนหารเป็น คูณกับเศษเป็นส่วนก็จะกลายเป็น คูณด้วยสองส่วนรูทสาม ตัดตัดเหลือ ที หนึ่งคูณหนึ่งได้ ที หนึ่งถูกไหมคะ กลายเป็น ที หนึ่งส่วนรูทอะไรลูก รูทสามโอเคงั้นแสดงว่าเดี๋ยวถ้าเจอ ที สองในสมการที่หนึ่งให้เอาอะไรไปแทน ให้เอาอะไรไปแทนให้เอา ที หนึ่งส่วนรูทสามไปแทนนั่นเองโอเคไหมคะ เราก็จะได้แล้วจากสมการที่หนึ่ง จากสมการที่หนึ่งแทน ที สองลงไปแทนด้วยอะไรแทนด้วย ที หนึ่งหารด้วยรูทสามที่คิดได้และกระเดียวใจค่ะแทนลงไปในสมการนะคะ มวลนี้หนักกี่กิโลคะจดให้มา เท่าไหร่นะคะ ยี่สิบ ยี่สิบคูณ g ได้
สองร้อย
สองร้อยโอเค ที สองอยู่ตรงไหนเอา ที หนึ่งส่วนรูทสามไปแทนค่ะ ไซน์สามสิบคือเท่าไหร่ลูกเศษหนึ่งส่วนสองถูกต้องไหมคะไซน์สามสิบเนาะเศษหนึ่งส่วนสองเนาะ โอเค ฝั่งนี้ ที หนึ่งไซน์เท่าไหร่คะ ไซน์หกสิบไซน์หกสิบคืออะไรเอ่ย รูทอะไรคะรูทสามส่วนสองถูกไหมใช่ไม่ใช่โอเค คอรนอ สองรูทสามสองงั้นเอา งั้นเอาสองรูทสามคูณตลอด เพื่อกำจัดตัวส่วนทิ้ง งั้นเอาสองรูทสามคูณตลอดก็จะกลายเป็น ที หนึ่งคูณรูทสามส่วนสอง คูณอยู่กับอะไรคะ สองรูทสาม ตัวนี้ก็จะคูณด้วยอะไรคะสองรูทสามใช่ไม่ใช่คูณอยู่กับอะไรคะ ที หนึ่งรูทสามคูณกับเศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมคะ ใช่นะคะโอเคนะ ฝั่งนี้ก็ต้องคูณด้วยอะไรเหมือนกันคะสองรูทอะไรลูกสองรูทสามใช่ไหมคะ ใช่นะคะโอเค ตัดค่ะ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สองรูทสามหารรูทสามหมดไหมลูกหมดเหลืออะไรคะหนึ่ง ที หนึ่งใช่ไหมลูกใช่ไหมคะโอเค มาดูทางนี้บ้างสองตัดสองเหลือรูทสามคูณรูทสามรูทสามคูณรูทสามได้ ได้สามได้สาม ที หนึ่งถูกไหมคะโอเค สามบวกหนึ่งได้อะไรลูก ได้สี่ฝั่งนี้สองร้อยคูณสองได้สี่ร้อย สี่ร้อยคูณรูทสามได้สี่ร้อยรูทสามนี่คือสี่ ที หนึ่งต้องการหา ที หนึ่งงั้นเอาอะไรไปหารลูก เอาสี่ไปหารใช่ไม่ใช่ถูกไหมคะโอเคสี่ไปหารหารด้วยสี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่หารศูนย์ได้ศูนย์ใช่ไหมคะโอเคได้คำตอบคือหนึ่งร้อยรูทสามหน่วยเป็นนิวตันค่ะ ได้แล้ว ที หนึ่งหา T อะไรลูก หา T อะไรลูกหา ที สองจากสมการ ที สองคืออะไรคะ คือ ที หนึ่งหารด้วยอะไรเอ่ย สมการ ที สองเท่ากับ ที หนึ่งหารด้วยรูทสามใช่ไหมคะงั้นหาค่า ที สองจะได้ หาค่า ที สองจะได้ ที หนึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยรูทสามหารด้วยอะไรคะรูทสามตัดได้ไหม ได้ รูทสามตัดรูทสามหมดเหลือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคูณหนึ่งได้หนึ่งร้อยหน่วยเป็นอะไรลูกนิวตันครบหรือยังคะทีนี้ ที หนึ่งกับ ที สอง ครบแล้วนะคะโอเคนะ ขออนุญาตกดเซฟก่อนนะคะเดี๋ยว